ขอล็อกเป็นอันขาด โดยการจะเปิดดูภายในของหุ่นนั้น ต้องทำการดึงโบสีดำเพื่อทำการเปิดฝาหน้าท้องมันออกมา และสามารถปิดมันได้ โดยการกดปุ่มที่จมูกของมัน แต่ที่น่าแปลกก็คือถ้าเราดูใบหน้าของมันดีๆแล้ว เราจะเห็นรอยมือของใครบางคน ติดอยู่ที่หน้าของมันอีกด้วย ในด้าน gameplay เบื้องต้น เฟรดดี้จะไม่เริ่มเดินจนกว่าคืนที่ 3 ดังนั้น 2 คืนแรกก็ไม่ต้องกังวลมาก ยกเว้นในกรณีที่ไฟดับเฟรดดี้จะเข้ามาทำร้ายเรา ถึงแม้ว่าเราจะอยู่แค่คืนแรกเท่านั้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันได้เริ่มเดินในคืนที่ 3 มันจะเริ่มเดินจาก Show Stage มายัง Dining Room Restroom Kitchen East Hallway และ East Corner ตามลำดับ โดยจะเดินเข้าหาเรา หรือจะเดินออกห่างเราเมื่อไหร่ก็ได้ ในกรณีที่มันอยู่ในห้องครัว เสียงเพลงของมันจะดังขึ้น และมันจะไม่ขยับในกรณีที่เรามองมันผ่านกล้อง แต่มันจะจ้องมองเราอยู่อย่างนั้น ด้วยสายตาอันน่ากลัวของมัน ในกรณีที่เฟรดดี้ได้เดินมาที่ East Corner แล้ว มันจะทำการหัวเราะออกมา และเมื่อเราได้ยินเสียงหัวเราะของมันแล้ว ให้ปิดประตูให้เร็วที่สุด และรอจนกว่ามันจะหนีไป หรือคอยดูมันบ่อยๆ ก็ได้เช่นเดียวกัน ถ้ามันไปแล้วเฟรดดี้จะทำการหัวเราะออกมาอีกครั้ง ถึงจุดนั้นก็ให้เปิดประตูต่อได้ ในกรณีที่ไฟได้ดับลงแล้วเฟรดดี้จะได้เข้ามาดูเราที่ห้องควบคุมอย่างช้าๆ ในตอนนั้นให้เราทำตามที่โฟนกายได้บอกไว้ นั่นคือแกล้งตาย นั่นจะสามารถช่วยยื้อเวลาของเราได้ไปอีกหน่อย มันต้องเตือนเราก่อนดิ ต่อมาคือบอนนี่ หุ่นยนต์ที่อ้างอิงมาจากกระต่าย รับบทเป็นมือกีตาร์ประจำวง ลักษณะของมันจะยืนสองขาเหมือนมนุษย์ สีร่างกายเป็นสีน้ำเงินม่วง มีหูที่สูง ดวงตาสีมาเจนตา ผูกโบสีแดง และมันจะถือกีตาร์สีแดงคู่ใจของมัน ตลอดที่มันยังทำงานอยู่ ภายในปากของมันนั้น จะมีระบบ test เสียงของกีตาร์อยู่ เพื่อไม่ให้เสียงเกิดเพี้ยนในระหว่างการทำงาน ผู้ซ่อมแซมต้องคอยบิดสายกีตาร์ให้ตึงตลอด ก่อนที่มันจะกลับไปทำงานในตอนกลางวันอีกครั้ง ในด้าน gameplay บอนนี่จะเริ่มเคลื่อนที่ตั้งแต่วันแรกของเกม โดยห้องที่มันจะเริ่มเดิน ก็จะเริ่มจาก Show Stage มายัง Dining Room Backstage West Hallway Supply Closet และ West Corner แต่จะแตกต่างจากการเดินของเฟรดดี้ที่มันจะเป็นการเดินแบบสุ่ม หมายถึงมันจะเดินไปยังห้องที่บอกข้างต้นเมื่อไหร่ก็ได้ จะเริ่มเดินจาก Dining Room มายัง West Corner ก็ยังได้ เปรียบเสมือนว่ามันสามารถวาร์ปหายไปยังพื้นที่หนึ่ง มาอีกที่หนึ่งได้อย่างรวดเร็ว แต่ถึงอย่างนั้น มันจะอยู่ประตูด้านซ้ายของเราเท่านั้น วิธีการรับมือนั่นคือ ให้เราหมั่นเช็คกล้อง 2A และ 2B ให้บ่อยๆ และเมื่อเรารู้ว่ามันมาที่กล้อง 2A หรือ 2B และเกิดหายไป ให้ทำการเปิดเช็คไฟอย่างทันที ถ้ามันอยู่หน้าประตูของเรา ให้ปิดประตูให้เร็วที่สุด และคอยมองดูเงาผ่านกระจก โดยการเปิดไฟดู ถ้ามันหายไปแล้ว ให้เปิดประตูคอยเช็คมันต่อไป เพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับสำหรับบอนนี่และชีก้าขอแนะนำเพิ่มเติม คือให้เราฟังเสียงเดินของมันให้ดีๆ เพราะนั่นจะเป็นเครื่องช่วยในการบ่งบอกตำแหน่งของมันได้นั่นเองครับ ต่อมาคือชีก้า หุ่นยนต์เพศหญิงตัวเดียวของภาคนี้ เป็นนักร้องคอรัสประจำวง ลักษณะของมันอ้างอิงมาจากไก่ และเดินสองขาเหมือนมนุษย์ สีผิวเป็นสีเหลือง มีคิ้วสีดำ ตาสีมาเจนต้า มีจะงอยปากตามลักษณะของไก่ เท้าของมันเป็นสีส้ม และเป็นรูปลักษณะคล้ายเท้าของไก่ มันจะใส่ผ้ากันเปื้อนสีขาวที่เขียนว่า Let's Eat และถือจา